สวัสดีค่ะ พบกับลูกค้าตลาดหุ้นนะคะ ประจำวันที่ 30 กันยายน 2558 นะคะ ตลาดหุ้นไทยวันนี้เราคาดว่าน่าจะเห็นความผันผวนอยู่ในกรอบนะคะ เรามองกรอบที่ 1340 เป็นแนวรับนะคะ แนวต้าน 1365 นะคะ ก็คิดว่าวันนี้อาจจะมีการดีดกลับตามบรรยากาศการลงทุนภายนอกนะคะ ที่ตลาดภายนอกเนี่ยเริ่มมี rebound ขึ้นมาเห็นได้บ้าง แล้วก็มีแรงหนุนจากการเข้าซื้อของกลุ่มสถาบันเข้ามาช่วยหนุนตลาดนะคะแต่ก็ถือว่ายังไม่ได้มี upside ไกลมากนะคะ ถึงแม้ว่าวันนี้มี potential ว่าน่าจะอิงไปในทางบวกมากกว่านะคะ ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อวานนี้ปรับตัวขึ้นเล็กน้อยนะคะ ด้วย upside ที่จำกัดนะคะ ถึงแม้ว่าได้รับผลบวกจากความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐที่ปรับตัวดีกว่าคาดนะคะ ที่ 103 จุดนะคะ อย่างไรก็ตามเนี่ยความกังวลในเรื่องการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกเนี่ยยังคงเป็นปัจจัยกดดันต่อตลาดต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้เนี่ยก็คงต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญของทั้งต่างประเทศแล้วก็ของในประเทศของเราด้วยนะคะ ซึ่ง เมื่อวานนี้สสคเนี่ยยังประกาศคงตัวประมาณการตัวเลข GDP ปีนี้ไว้ที่ 3% เท่าเดิมนะคะ Movement ของต่างชาติเนี่ยก็ถือว่า ยังคงอยู่อิงข้างขายสุทธิในตลาดหุ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ แต่ว่าได้กลุ่มสถาบันเข้ามาช่วยประคองตลาดนะคะ เพราะว่าเข้าไปซื้อสุทธิทั้งในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดอนุพันธ์ด้วยนะคะ ตลาดหุ้นเมื่อวานนี้สถาบันก็เข้าซื้อสุทธิไป 1,941 ล้านบาทนะคะ แล้วก็ถือสัญญาทางด้านรองสุทธินะคะ 1,706 สัญญานะคะ กลยุทธ์ระยะสั้นๆเนี่ยเราให้ทยอยสะสมบางส่วนไปแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ก็ให้ถือพอร์ตไม่เกิน 30% ก่อนนะคะ เพื่อรอดูสถานการณ์แล้วก็ปัจจัยอื่นๆที่ตอนนี้ค่อนข้างจะ มีความผันผวนเยอะตลาดค่อนข้างจะเปราะบางนะคะ หุ้นเด่นในช่วงนี้เราก็ยังให้น้ำหนักกลับไปกลุ่มที่อิงกับตัว Infrastructure Fund นะคะ เรื่องของบาทอ่อนเรื่องของ Tourism ที่ฟื้นตัวนะคะ หรือแม้แต่ เรื่องของการลุ้นมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้นนะคะ ซึ่งในระยะต่อไปก็มองเป็นเรื่องของกลุ่ม Property นะคะงั้นเราชอบตัว CK SVI AAV AOT Siri พฤกษา Real Estate นะคะหุ้นที่อยู่ในพอร์ตตอนนี้ค้างตัวสิริเอาไว้ก่อนนะคะ วันนี้นำเสนอหุ้นอีกเพิ่มอีกตัวหนึ่งคือ VGI นะคะ ด้วยราคาที่ปรับลงมาค่อนข้างมากนะคะ ต่ำสุดในรอบ 3 ปีนะคะ ข่าวในเชิงลบต่างๆ ครั้งก่อนนู้นที่สูญเสียการโฆษณาในกลุ่ม Modern Trade ออกไปบางส่วนเนี่ย ก็ถือว่าน่าจะตอบรับเข้าไปในราคาระดับหนึ่งแล้วนะคะ แถมยังมีรายได้ในส่วนอื่นเข้ามาชดเชยได้บางส่วนนะคะ เพราะฉะนั้นราคาที่ลงมาเยอะเนี่ย ตอนนี้เทรดอยู่บน PE ราว 25 เท่าเท่านั้นนะคะ เทียบเฉลี่ยกว่า 30 เท่านะคะ เพราะฉะนั้นน่าซื้อลุ้น rebound กลับไปนะคะ เพราะฉะนั้นก็ให้เข้าซื้อที่ ATO รอทำกำไรที่ 3.68 บาทนะคะ หุ้นที่ครบเกณฑ์ Cash Balance นะคะ AJD KOL นะคะ PL ว1นะคะแล้วก็ CMO ว1นะคะหุ้นแม่ทุกตัวที่ติดหุ้นลูกติดตามไปด้วยนะคะสำหรับหุ้นเด่นมีประเด็นนะคะตัวแรกเลยก็ VGI นะคะอยู่ในทำนองเดียวกับหน้าแรกนะคะแต่จุดเข้าซื้อค่อนข้างต่างกันนะคะจุดเข้าซื้อตรงนี้ย่อลงมานิดนึงนะคะ3.50 บาทนะคะรอ take profit 3.62 บาทตัดขาดทุน 3.38 บาทนะคะตัวที่2ที่นำเสนอเข้ามาในกลุ่มหุ้นเด่นนะคะก็คือ KCE นะคะตัวนี้ราคาหุ้นปรับลงมาจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับ Volkswagen นะคะไม่กระทบกับการขายลูกค้ารายอื่นนะคะ มองผลกระทบมากสุดไม่เกิน 8% นะคะของยอดขายนะคะแต่การได้ลูกค้าใหม่แล้วก็เงินบาทที่อ่อนเนี่ยจะเข้ามาเป็นปัจจัยหนุนต่อการดำเนินการให้ดีขึ้นให้ยังดีขึ้นได้นะคะให้เข้าซื้อ55บาทนะคะรอทำกำไร57บาทตัดขาดทุนที่53.50 บาทนะคะส่วนตัวอื่นเนี่ยในหุ้นเด่นมีประเด็นเมื่อวานนี้ถือว่ามีเป็นอีกวันหนึ่งที่มีแรงเหวี่ยงค่อนข้างเยอะเราถูกตัดขาดทุนออกไปทุกตัวนะคะเป็น BDMS VGI แล้วก็ตัว PTTGC นะคะแต่ตัว VGI เนี่ยวันนี้ขอนำกลับเข้ามาสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งด้วยราคาที่ลงไปค่อนข้างเยอะแล้วมีการดีดกลับนะคะเราก็มองว่าความผันผวนของตลาดในช่วงนี้อาจจะมีผลกระทบในช่วงสั้นนะคะเพราะฉะนั้นก็ลุ้น rebound ได้นะคะสำหรับตัว VGI นะคะ จบการรายงานสำหรับรุกฆาตตลาดหุ้นประจำวันนี้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ